การรับประทานคลอโรฟิลล์เอ๊ะมันเจอว่าอุจจาระเป็นสีเขียว
อ๋อ
ครับ
เราก็ยังพบอีกว่าเป็นเพราะคลอโรฟิลล์ในรูปแบบที่เรารับประทานเนี่ยเป็นรูปแบบละลายน้ำเราจึงนำมาละลายน้ำแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ดื่มดื่มสารละลายเนี่ยในปริมาณเยอะๆ
ดื่ม อ่า
มันจะเป็นการทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างมี
ครับ อืม
คือเอา
ประสิทธิภาพ
ครับ
มาละลายใส่น้ำดื่มเนี่ยแหละ
ดื่ม
ครับ
แล้วก็ดื่มเป็นน้ำปกติเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอออย่างนี้ถ้าเกิดพี่ชิลลี่อธิบายอย่างนี้เนี่ยมดสรุปว่ามันดีท็อกซ์ได้ไหม
ก็น่าจะได้นะคะ
ช่วยในเรื่องใช่ไหมระบบการดีท็อกซ์ของร่างกาย
ค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะพาทุกอย่างที่ยังตกค้างในร่างกายเนี่ยออกมา
ครับ
ทั้งในปัสสาวะแล้วก็ในอุจจาระ
ครับ ครับ
ซึ่งเราพบว่าคนที่ถ่ายยากคนที่ท้องผูกคนที่รับประทานอาหารโปรตีนสูงเนี่ยมักจะมีการตกค้างของอุจจาระในลำไส้ใหญ่
ค่ะ
ครับ
นี้มันตกค้างอุจจาระไม่ใช่ไม่ใช่ตกค้างอย่างเดียวมันจะสร้างเยื่อเมือกมาหุ้ม
อืม
อืม
ซึ่งถ้าหุ้มมากๆเนี่ยก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งของมะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม
อ
อ๋
แล้วก็อาจืจะมีบาง
ม
อ
ครั้งที่มีไข่พยาธิมีอะไรติดมาพอร่างกายขับออกไม่หมดนะคะต่อให้เป็นพยาธิที่ไม่เป็นอันตรายแต่ถ้ามันยังฝังตัวอยู่มันก็แย่งเรากินอาหารอยู่ดี
ครับผม
อ
นะคะงั้นการดีท็อกซ์การกระตุ้นให้มีการขับถ่ายออกให้มากที่สุดเนี่ย
ืม
ครับ
เป็นการล้างลำไส้เป็นการช่วย
ครับ
อืม
ทำให้ลำไส้เนี่ยมันบีบตัวได้ดีขึ้นเพราะพอไม่มีอะไรมาอุดตันลำไส้ก็จะบีบตัวได้มากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ลดการท้องผูกได้ด้วย
อืม
เออเห็นไหมคะเออต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนว่าการดีท็อกซ์เนี่ยคือการเหมือนกับการล้างพิษ
อืมเป็นประโยชน์แน่นอน
ใช่
ครับ
ของร่างกายของเราออกไปในปัจจุบัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
มีหลายรูปแบบมาก
เยอะมากเลยค่ะแต่เราพบ
ครับ อืม
ๆเออ
ว่ารูปแบบที่ทางการแพทย์ต้องการก็คือ
ค่ะ
ทำให้มีการขจัดของเสียออกจากร่างกายโดยที่ร่างกายต้องยังมีสุขภาพดีอยู่
ครับ
ก็คือแบบ
อืม
นะคะ
ธรรมชาติอ่ะ
โดยธรรมชาติดีที่สุดโดยการรับประทานดีที่สุดรับประทานแล้ว
ครับ ครับ
เออ
ช่วยทำให้ขับถ่ายออกไป
เสริมให้ระบบขับถ่ายของร่างกายปกติเนี่ยทำงานให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่ม
เออ
ครับ
พวกแลคโตบาซิลัสนะคะกลุ่มโปรไบโอติกพรีไบโอติกทั้งหลายก็เป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดีท็อกซ์ด้วยนะคะ
อ
อืม
ืม
แต่มันก็มีเหมือนกันนะคะที่ว่ากินเข้าไปรู้สึกมันเหมือนมันออกไม่หมดอยากใช้วิธีสวนล้างลำไส้เคยได้ยินไหมค
โอ้ยไม่ไหว
อันนี้อันอันนี้
เคยได้ยิน
ะ
ได้ยินเหมือนกันเออเป็นเป็นการ
แต่ไม่ไหวอ่ะพูดจริง
<laughs> มันก็น่ากลัวมากนะคะ
ดีท็อกซ์อีกประเภทหนึ่งใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นยังไงครับ
ก็ก็คือเป็นการนำเอาน้ำเนี่ยสวนขึ้นไปในลำไส้ใหญ่ส่วนล่าง
ครับ ครับ
เป็นการล้างสิ่งที่มันยังเกาะติดตามลำไส้ใหญ่เนี่ยให้หลุดตามออกมากับน้ำ
ครับ อ๋
ๆคือ
นะคะ
มดมีความเชื่อว่าถ้าทางไหนเป็นทางออกก็จงให้มันทำเป็นทางออกอย่าทำเป็นทางเข้าขอ
อ
<laughs> ค่ะ
ร้อง
ไม่แต่
คือ
คิดถูกนะคะ
ว่าที่ได้ยินเขานิยมไงใช่ไหมครับพี่เชอรี่
เอ่อนิยมเหมือนกันแต่ปรากฏว่าก็มีข่าวว่ามีคุณผู้ชายท่านหนึ่งนะคะขออนุญาตเอ่ยถึงนิดนึงอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี
ครับ ครับ
อืม
ก็ทำการสวนล้างลำไส้ด้วยน้ำนี้แหละนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าเสียชีวิต
ฮะ
ครับมีการวิเคราะห์สาเหตุไหมครับครับ
คือเราก็เลยมี เราก็เลยมาดูว่าทำไมจึงเสียชีวิตทั้งที่เป็นการ
ครับ
เออ
สวนล้างปรากฏว่ามันก็มีข้อห้ามถ้าเขาเป็นโรคลำไส้อุดตัน
อืม
การสวนล้างจะยิ่งเป็นการเพิ่มทำให้ลำไส้บีบตัวมากขึ้น
โอ้ตายแล้ว
อ
ก็จะเกิ
เออ
ืม
ดการเสียชีวิตจาก จากสารพิษที่มันมันยังขับยังอยู่ข้างใน
มัน มันแน่นอยู่ข้างในอ่ะ
แล้วพอบีบตัวเนี้ยแทนที่มันจะออกบางทีมันย้อนขึ้น
อุ้ยตาย
อาจจะไม่ให้ลำไส้แตก
ครับ อืม
หรือท่านที่มีความดันโลหิตสูงก็ไม่ควรสวนเข้าไป
ว้าย
ครับ
เพราะน้ำไม่ว่าจะดูดซึมจากแหล่งไหนนะคะหลอดเลือดที่เขาก็จะดูดซึมได้หมด
ค่ะ
มันก็จะไปเพิ่มเพิ่มให้ความดันโลหิตสูงขึ้น
เห็นไหมคุณผู้ชมมันมีข้อห้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยมดว่าธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติดีที่สุดค่ะ
เนี่ย ดื่มไอ้น้ำคลอโรฟิลเนี่ยก็ได้
ได้ค่ะได
พรีไบโอติกอะไรอย่างที่พี่เชอรี่ว่าก็ได้เป็นการดีท็อกซ์แบบธรรมชาติจะดีกว่า
้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
พี่เชอรี่แต่ขออนุญาตยังสงสัยอีกนิดนึงที่ว่าเป็นน้ำในการสวนทวารนะครับเคยได้ยินว่าเป็นพวกน้ำกาแฟ
โอ้อันนี้เยอะค่ะ
ต่างกันไหมฮะ
มีเม็ดแมงลักด้วยนะ
เอ่อค่ะ
เออคือคือแตกต่างไหมฮะแล้วจะอันตรายมากกว่าน้อยกว่าน้ำอย่างเดียวไงไหมฮะ
จริงๆน้ำบริสุทธิ์ดีที่สุดค่ะแต่ว่ากาแฟเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ค่ะ
ทำให้การขจัดของเสียเนี่ยออกได้เยอะขึ้น
ครับ
แต่ฟังแล้วอันตรายจังเลยนะคะ
อืม ครับก็ยังไม่ได้อะไรที่แนะนำอยู่ดีนะ
ไม่ไหว
ค่ะ
ครับใช้ระบบปกติของธรรมชาติดีกว่า
ค่ะ คราวนี้กลับมาที่รูปแบบฟอร์มของคลอโรฟิลเมื่อกี้พี่เชอรี่บอกแล้วว่ามันละลายในน้ำได้คือปกติมดเห็นบางคนเขาทำเป็นเม็ดทำเป็นแคปซูลพวกนี้ทานเข้าไปเลยมันมีประโยชน์ไหมอะพี่เชอรี่ถ้าเกิด
ครับผม
ถ้าในความเห็นของตัวดิฉันเลยนะคะ
ครับ
การเป็นเม็ดมันก็ลงไปละลายในในกระเพาะอาหารในลำไส้อยู่ดี
ครับ
อืม
แต่ว่าประโยชน์ในเรื่องของการดีท็อกซ์ก็จะน้อยกว่าการ
อ
อืม
ละลายเป็นน้
ื
ครับ
ม
ำ แต่อาจจะได้บ้าง เพราะก็มีงานวิจัยถึงจะไม่เยอะ แต่ก็ไม่มีใครวิจัยค้านนะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าการได้รับสารคลอโรฟิลล์
ค่ะ
ครับ
ในรูปแบบที่ละลายน้ำเนี่ยไม่ว่าจะได้รับจากพืชสดๆ หรือจากการสกัดมาเป็นคลอโรฟิลล์แบบละลายน้ำแล้วนะคะ
อืม
มันช่วยลดภาวะการเกิดตับอักเสบจาก
อ๋อ
อืม
อัลฟาท็อกซิน
อ๋อครับผมอืมอืมอืม
โอ้ยอะฟลาท็อกซินเราได้ยินบ่อยอีพวกถั่วตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ ใช่
ใช
เดี๋ยวโดนเขาเดี๋ยว่โดนเขาตบนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะเต้าหู้ยี
ใช่ไม่ต้องระวังจริงๆอันนี้เป็นเป็นข้อที่ต้อง
้
น่ากลัว
ระมัดระวังนิดนึงครับผมหลายท่านชอบไงแต่ลืมไประมัดระวังไม่ละไม่ได้ระมัดระวัง
ใช่ไหม อ๋อไอตัวนี้ก็ช่วยได้เหรอพี่เชอรี่
ครับ ครับ
โอ้แล้วประโยชน์ของเขานอกเหนือจากการพวกดีท็อกซ์ล่ะคะเขามีผลงานหรือว่าการศึกษาที่ดูแลเราเรื่องอื่นได้อีกไหมคะ
ครับ
ก็เรื่องเอ่อเม็ดเลือดขาวค่ะ
ครับ
ก็เป็นงานวิจัยที่ยังไม่
อืม